พี่น้องกัยผัดเปลี่ยนชมทางช่างขุดพันกรสีกับกกว่าาน้องดาวก็เมืนะ่อยาเลยเนาะถบอกน้องถวยทออ้อง,องตัวน่ะแม่ได้อีกแล้ยวยังที่ีขึ้นอีก้างนึงอยูอ่มนาวหมู่บ้านนึงนะบ้านนะี้อยู่พี่ทางนี้นะเป็นหมู่บ้านนึงเลย สิไปอันทางด้ตนอตชุมเจ้าบันที่รงพี่ในอันสีไปตัดมาถึงด้านน้าอกัสบายดีสบายดีน้อพ่อแม่พี่น้องเบอร์จูบุกคนเนาะเอร์มองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวนะกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเจนึงมาพบมาพบก,กับช่งยูทูปของวววิญชาใจกันโดดพี่น้องเลย อีกคือเก่าคือเดิมเราเปลี่ยนน้องเพิ่มเติมกิดอยู่กับน้องๆอยู่เพื่อนน้องใช่ละพี่น้องกันเห็นเบี่ยงเห็นงานอยู่ผมจังได้ก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไปเนี่ยพี่น้องกันผัดเปลี่ยนใช่ไหมทางช่างขุดเพิ่นกระสิกับก้อนกว่าถ่าน้องดาวกับเมื่อยถ่านได้เนาะฮะบอกน้องถวยทองบอกน้องถวยทองตัวน่ะแมนได้อีกแล้ว ยังีนี่นอีก้างนึงอยูาา่อ่ญญะนีชาวหมูบนหนนะ่บ้านนึงนะบดนี้นอยู่พี่ทางนี้นะเป็นหมู่บ้านนึงนะปปเ,งเลงจจยสิไปอันทางด้านโตชเจ้าบดลพี่แม่ี่ไปตันมาอ่าน่น้าอ่อ้านายชน่อโก้ด คือทีคักเนาะมาอยู่่มกันเลยเนาะอยู่กันลยแบนี้เค่งเลย่้วยังดีเลยถือว่ามีเป็ีนยังถือว่าเป็นบุญของเพิ่นอยู่ได้นแบบว่าได้ไปเห็นงานร่วมกันก็ได้มาอยู่รวมกันเนาะ บางคนเนี่โอ้ยไปคนละบ้านคนละที่ระเลนไปได้ได้นิจักแลวเจ้าก็ยังขีมีบุญมาอยู่แถวนี้อยู่ไปจักโอ้ันเอ้าว่าได้ว่าพช่างไน้ช่างเอ้ยว่าได้ไลกนลูกเป็ันเเนาะโดยอ่าการเป็นแม่เป็นลูกกันเน้กับสาวกับคนใชละก็ได้เนาะเมนเยังไปช่างมัได้แต่เงินเล่อ เป็นยังบัดยังไม่ได้ออกมาลูกก่ะเนาะใช้มาเเอาเข้าบมมีเศษมีสายแต่มันอยากล้นบวาีอย่งอยู่ใส่ขึ้นกันแต่ว่ามีเศษมีสายบัดโอ้คันอ่ะดีร้างเลย เนป็นแน่นีน้ํยดยเวันนี้หามน้อยู่พี่นะเมื่อพุบดูกก็มานี่เนาะจ้าลูกเพิ่นก็คือลูกโตักแพงกันนั่นแหละบ่แม่นันสิอันักแต่แม่บ่ได้เจ้าเออแม่นต้องักเบิดจัน้อยเออจัน้อยผู้ช่วยน้อยใจได้เจ้าไปเว้า

ยังผู้ช่วยเพ่อนเาสร้างมันจะชวไ้นี่ยแ่มีงกับแม่มีเงังก็ช่วยกันโดย่อนไะโดยโดยสบายดีนะเด้เยโดยโดยับไปดังกใหู้อแล้เพราะว่าเพื่นบ่ได้พวดน้ำพวดน้ำยังไปเนาะกับพวดน้ำพวดน้มันดื้อกู้เนาะพ่อผู้ชวยีมช่วยไปเห็ดเรียกอีกข้าทาวันวันยังอบาง ไม่จามเนาะไม่จามเนียไปเตี่ยวเหนียพอแห้งอานี้เลยดลยไม่ยั้งบะเนียวบ่อนองจอยได้โคตรบ่อโอ้ทำหนีบ่อไม่ยั้งเฉาอยู่ในคือคุดยั้งเฉาเหไปเลยบะเนียะ พน้องยโทรศัพท์ตัวนี้มันอย่างมือเจอพี่น้องเอเวียงบ่ไล้คอยอันทายเน,นี่ยอไรบัารนี่ได้แต้วบสวันนะ,ะ,ะ,ะซื้อไหมบอเพิ่ง,งหารุ่นได้บัตรรุ่นคักกว่าเกา้าบฮะชื่อสวันไหมอ๋ออุ้ช่วยหองน่องลาวพี่ได้บรบเ,เจ้าเจ้าเบิ่งเนี่ยเลย เมนเป็นว hmm. hmm. mm ่าเอฟซีว่าให้ผู้ช่วยให้ช่างพุทธแตลงให้ว่านี่เริ่ยด้วยเฮงอยู่บ่ตัวนี้อันบ่ฉงแห้งบ่พี่น้องเหงี่น้องมีแต่ว่าสาดินนอกแต่ก็รอเอาน้ำเข่ามาอืดนงินไหนาีิรอจนท่ามันแห้งคุณเนี่ยแบบ ไปรับายตีอีกเพิ่มเ้้ไมพี่น้องเันางในน่ะยาอะไรบ้องเจงันยังเจ้เ,เ,จเบิ้งนี้โ,โอ้ยยังเจเบื้งนี้ไปเบิ้งนั่นน่งยาแล้วตัวหงขนาดเนาะ ดวงลายอะไรมาแล้วอะไรตักขึ้นนะน้องจ่าก็ไปน้องลาวบอเจ้าเคยไปยี่บวบ้านเม่ยฮะไกบวไกไกทำโมเพื่อมาหอนหักแต่ไกลเติบเนาะรับทงรับป่าย จะทงลัดปลาเลยโอ้ต้องมีมูนะขำไปขำไปผู้เดียวเพรกล้าไปเนาะแต่ผู้เดียวก็อยากย่านเนี้ยแหะพี่น้องเพราะว่ามันไก่เด้อืมพี่น้องเนาะทำเด็ดพี่น้องเบิ่งพี่น้องเลยก็ปิดเรียบร้อยแล้วบดนี้ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางเดือปิดท,ทางนั้นบัดนี้ตน้นแรงนี่สิซีเดอยู่บ่ปิดท,ทางนทนะองก้อนเนาะ<ด>นก้อนที่สามกับพาเจ้าพระเจ้าเพิ่นไปใช้จะพระเจ้าเพื่อนน้องดาไปน้ำกันจ้ะน้องดาก็ไปพุทธโดยโอ้น้องดาแล้วก็น้องจ๋า เอากระหมูเพื่อนนี้คนนึงจ้ะอ๋อย่านเขาลัดบ่จังเลยคือปลายรายคนแทะเพื่อนว่าพาชนกันไปเอาปลาเลยอ๋อไปเอาปลารวยปลาหน้าโพรงเหล่าบ่โรยอ๋อ้วันนี้อยู่เพื่อนหลังนี่น่อยังจะเจ้ากระบอกชงนี้โรยให้การกระบอกการกระบอกการนะเพื่อยังใช่เบอร์หน้าเบอร์หน้ากิน พี่น้องเนาะเบื้องนั่งกับแบบทั้งคุ้มทางเพิ่นกำลังฉีโบลูกทีมเพิ่นเห็ดใส่เส้นขนาดพี่นอ้องตามเบื้องนี้กัมือน,นี้เพิ่นกับฉีเอาวันน้ำเข่าเพื่อน้องดะง่ายไปตัวนั่นนะบ่บันอโอ แต่ตอนนั้นอึ๊บเข้ามาทางนี้ก่บน,นู้นทวามข้านนี่ชุงเดิบพี่น้องเรารับ้าน,นสมันทมทมบินทมไปมอมของทางนี้เล้วนำเข้ามาฮะตักออกตักนี้น้องยีว่าแนละเฮียนเห็ดไปให้มี สีติดโตมีมีสาติโตว่าคอยเหตุไปทีละเด็กทีละหน่อยเช้าสีอ่าเนี่ยนี่มันสีเป็นน้องไอ้ระวังนะอยืาใช้ยันมันพริก ัซื้อตัวนี้เนาะห,หลอกมันลอกมันเพิ่นกระซื้อมาใหม่เลยบอหน่อยมานนับเป็นชุดเลยอ๋ออืมถ้าขอเอตัวนีบบ้จหางไปถามถ้าเป็นชุดเลยอืม ແຮງເບາະແຮງເຮົາຂຶ້ມແຮງົບລົງານຫແຮງເຮມາ เล็กไหมปาสชงเล็ก,กับเล็กกระปูะบอกเล็กับพอตีเล็กที่ว่าตัดไว้ชาตัดแล้วบ,บอกตาดแหละบ,บัดมาเอาเมียเอายังที่แล้วนี่บัดอยู่เพื่อนทั้งเพื่อนเจ้าเองนี่มียังมีคนอยู่บ่บ่มีมีแต่โพลช่องมีแต่พ่อกับแม่ชองคน Oh. nó nong nyang mùi nha. No, nè nọ. Ô, nè nọ. Ô, nè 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 อ๋อมมีคุ้ยบ้ทางนี่ค้อไอือยากกินลายอย่างแค่น้องจอยเนาะอันตรายแท้กินทั้งคว้ยกินทั้งงูวจอยอย่าไปหาเอาได้ทางมีควยมีอย่างบมมีเงินแต่งได้อ๋ทางไหน ทั้งวันตูมทับข่อยอย่างนี้ค่ะว่าว่ามีค้อยได้เขาว่าอะไรเบ็ดกระดงาากับคุณชอนทั้งวันตูมบ่บ้านเอเบ้านยังบ้านเจ้านะเออด้วยบกดบก้าอาบ้านตัวเองบ่มป็นแพลงเด้นโก้าบ้านตัวเองบ่คือว่าไหนไหนโมเมนต์จสั้นแล้วเป็นจังแลเนื้อคู่ได้สั บ้าต mm ัวเองแว่านทาน้องจ้อยเรื่องความเนื้อคู่เลิกกันชีหาเธอเลยบ่เลิกในกบยก็ขึ้นมาหากันขึ้นเาบอม่อเข้ามาบ้านตัวเองน่ะแพงหมดทงจ้อยแพงว่าที่าลไบออเจ้าเอาอยู่บ้านพ้นวางกนด้เจ้านาะ่ต้องไปทางอื่นอืม เออเนาะพี่เนาะมันเป็น,ปนที่่าก่ออีกห้องนี่คือว่าชําเร็จบัานนี้ในการก่อเนาะมัแต่ว่ารอบมหนะ้าบมยังมันแห่งมันยังยังหดะคือว่าเล้วในจุดทีเฮือน้องน้องแชร่าพี่นนองเลยพี่น้อง,ออองคือว่าชําเเ็จนะเป็นเบียกเป็นงานเป็นเฉกเป็นคนเขามานั่งอยู่ในเฮือนก็คือว่านั่งอยู่ในทถงบ้านตัวนี้เกี่ยวพุน ูออกทางพุทธอ่าจบไปในในจุดนี้พี่น้องเอ้ยจอดสาพุทธธรรมสงค์อกตัวนี้แล้วยิรอกมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่าคือว่าเห็นผลสําเร็จในมื้อนี้แม่นๆ่ยอัปเดตดว่ารีวิวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยให้ FC แม่ๆอ่าอยู่างต่างประเทศเยอะอยู่ภายในประเทศเพราะว่าบ่เห็นอันน้องลาวแล้วก็น้องซาลาน้องจาพี่น้องเนาะทางเวียงก็บ่เห็นเพิ่น น่ะก็เลยอันถ่ายรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องอ่าทางบ้านทางเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะในจุดนะเฮ็เรเซนเทชั่นของแต่ละบุคคลพี่น้องเยเนาะส่วนทางเฮือนของน้องจ้อยก็อยู่เบื้องนั้นพุ่นโซนพุ่นเฮือนน้องไม้เือน้องอ่าถ้วยทองกําลังมีบ็อกีหยังกองไว้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะต่อไปสีนม พี่ดเดี๋ยวเพีกยกจะรูปมีเรื่องขึ้นแล้วแหละ ผมมพีพน้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเลยระหว่างทางเรือน้องแท้ละอะไรก็มาเบิ่งมาชมน้อกันพี่น้องเนาะเอ็กซ์ซีฮับเพลย์เบสสุขูสคนเพราะว่าทางน้องน้องเพิ่นนโอยู่อยู่ปกครบทีมพี่น้องเลยเพิรนพาน้องลาวไปอันบ้านเมฆจะให้อันไปส่งน้องส่งน้องลูกลูกกันคนละอัน คนตาแม่เนาพี่น้องน้องแต่พอเดียวกันเพื่อนไปมาหาซูกันอยู่นะพี่น้องไปเลยนะดัมากนี่ชาวาเพื่อนไปดุมไปยังช่วยกันเห็ดเชื้อน,น้อง น้องไม้ก็คือสีโบนั่นเป็นได้องเน,น,นะาะหมดลายคนลายคนเห็ดก็คือว่าพื้นยายเช่นยายยังเลี้ยวก็ตกเป็นตกยังเลี้ยวกันต่ำเต็มตามขึมม้นก็คือสนชวยยี่รอกพี่นนองเพิ่มมีการเพิ่มเติมยังขึ้นไม้ bóc, con bóc, con bóc à, đi, bóc, anh chị bóc, bóc này anh nhảy bên hoang nhoong, tiểu thong, nhiều bồi tiểu nit, oh, chạy nấm gan, phật vật đi, chạy đi đâu, cụ nhảy trao đeo cành mẹ trao đeo cành mà lèo để học bảo hàm hàm đăng loạn nó vẫn chẳng ngại nhàng ngại bản đều để họ hàm đăng loạn đang ngang ngọc là mình ngay ngái bị nóng làm thang lên nhạc lên 做明白。 ปูนม <m í toys> ัเนี่ปูนมาอนี่ก่อปูนท่านเบิรดเขาสอบใช่ไหมจ๊บอกอบนี่ปูนฮะเบิรดนี่พอดีแล้เนาะเพราะก่อมันบ่กเปลืองพันไดดอกพี่น้องไงเพื่อดนี่น่ยพอดีแล้พังไดกับเบิรส้มงารพี่น้องเอกซีเบิร์ดสุขุสุคนแกงเก่ากือเดิมไดพี่น้องไงังไดกัน น้องๆเห็ดเบี้ยแบบเห็ดบ่เต็มที่เนี่ยนะพี่น้องมันบ่อนะเห็ดบ่เต็มที่เนี่ยเพื่อเราทางลุงมาแล้วมันก็คำมาเวียงก็จะได้เดินทางกลับว่ดเชียร์เปรีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางบ้านทางเรื่อนของน้องดาวก็อ่บาบ่ได้อะไนั่นพี่น้องเพราะอะไรครับเป็อ่าเพราะว่า น้องดาวปวยยูกีว่าสร้างพูดเป็นวชัชมาเห็ดเพป็นชีน่าบางเถือกอ่ะหนาจะเป็นต้นแรงมาจากผนเห็ดนี่ถ้าน้องดาวมาทำเนาะก็จจะเป็นต้นแรงดาวมาทำเนื้อคือชีนะเห็ดนะพี่น้องเลยน,น้องๆผลเห็ดทองคนจิปนี้ก็บจิป,ประมาณนี้เด้เอพ่อเมยพี่น้องเนาะถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเป็นที่สด้ายพี่น้องเลยนี่ก็สิดำลาไปก่อนพี่น้องเลยอย่างไรก็อยู่ดีไม่แห้งบขขัดซบหูฉุกคนเนาะ ขอกล่าวคําว ok ่าสบายดีสบายดีบรรพบุรุษทุกคนเด้อ